สบายดีพี่น้อง
เป็น FC โดยเฉพาะเพราะว่าภาคใต้บ่ได้เบิ่ง
ไม่เป็นไร
ขออนุญาตเด้อเดี๋ยว
ครับไม่เป็นไรครับ เอาละ นี่เลยเจ้าของลูกสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ บอสโจ
คุณใต้เนอะ
ใช่
ดูหมอเราคนใต้ดูหมอเรา
เพราะว่า ไม่
ลูกชายอยู่ธรรมศาสตร์รังสิตอยู่ก็เลยบอกพ่อขึ้นมาดู
ครับขอบคุณขอบคุณมากมาย
ก็ลูกชายสุดยอดสุดยอด
ครับครับเดี๋ยวไก่อ้อสองจะไปหาดใหญ่อยู่
สุดยอด
จะไปหาดใหญ่ไปขอบคุณ
สุดยอดอย่างที่เลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาก
ใช่ครับ
หมอลำก็จะเป็น ลายกัน
ผมเป็นคนที่ชอบหมอลำตั้งแต่
ที่ลาวางามอยู่พนักคนว่า
แล้วถ้าผมฟังรู้
ครั้งแรก
โอ้
เฮ้ยพ่ออยากรู้แล้วพ่อ
เอาคนเจ็ดตั้งแต่เมื่อ
อยากรู้แล้วว่าเป็นหยังเขาก็แต่งตัวเด็กหน่อย แม่นุชน้ำขืนแม่นบ่
ว่ากี่หลังบนกี่หลังคาอะไรแล้วในคอนี่มันแบบโอ้ เหมือนกัน สุดยอดเลย
อันนี้สายโนราเนี่ยเลย มาจากใต้สายโนราเลย
สายโนรา เลือดสายโนราเลือด เพลงบอกปักใต้แต่ว่าหัวใจอยู่ใน
หมอลำ
หมอลำ
พอนุ่นนี่แล้วท่านพอนุ่นแต่งตัวรอๆนี่เอาเนี่ย
มันเป็นอะไรที่มันเซิ้งมันเล่น ลำมันสะดวกมันง่าย
ครับ ลองดู
แล้วก็มันเข้าไปในใจ
ต้องดูว่าคอนเสิร์ต ต้องดูว่าคอนเสิร์ตเรา
ติดตามตลอด
ปรับปรุงยังไงบ้าง
นี่เห็นเวทีใหม่แล้วเห็นบอสโจบอกว่าเข้ากรุงเทพก็จะทำเวทีใหม่
เปลี่ยน นี่เปลี่ยนตัวนี้ใหม่
ใช่ ใช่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  แต่กับน้องดูทุกคืนนะ ตอนเย็นพอเขาปิดไลฟ์สดรุ่งเช้าขึ้นมาก็ต้องดู เฮ้ยน้องแสดงเป็นยังไงบ้างคืนนี้คนเป็นยังไงบ้างสุดยอด เจอตัวจริงแล้ววันนี้สุดยอดเลยนี่เจอพิธีกรสุดยอด
ก็เล็ก ครับสุดยอด
สุดยอดมากเลยพิธีกรสุดยอด เก่งมากลูกชายเป็นตำรวจ
ครับผมโอ้แสดงว่าติดตามทุกคลิป
ไม่ ติดตามถึงบ้านเลยไปถึงบ้านเลย
ในบ้านมีอะไรอยู่ตรงไหนตรงไหนเห็นหมด
ลูกชายแต่งงานไหมแต่บอกไม่รู้จะได้
ไม่ก็ ทำแบบครอบครัวก็เลยไม่ขนาดพรรคพวกก็ยังไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
บอก ว่าทำเป็นแบบครอบครัวแล้วก็ไปกันนั่งรถ
ใช่ใช่
ตู้มันไกลมา ไกล
พ่อยุทธพ่อการชัยแล้วก็ไปใหญ่ไปอยู่ญี่ปุ่น
ครับเดี๋ยวแกก็มาปกติแล้วแกจะมา
มันนี่เหรอ
ไม่ปกติแกเข้ามาแต่ว่าวันนี้พอดีมีงานด่วน
มีงานวันที่ 25 ลำเพลินโชว์
อ๋อ เหรอ
มีงานด่วนที่
ยอดเจอแล้วเจอพ่อเอกแล้ว มันดูทุกวันน่ะมันเป็นอะไรเหมือนที่ท่านว่าเนี่ย
ครับ
คือเราไม่ได้ ติดตามใครอ่ะ ผมตั้งแต่
มันแปลก
หงทองบานเย็นมารุ่นหลังๆผม
ก็มีแต่ฟัง
พรศักดิ์มาผมพรศักดิ์มาพรศักดิ์
แบบ
ผมเนี่ยพรศักดิ์ ร้องเพลงมาก่อนเพลงพรศักดิ์เพลง
คุณพ่อเกษียณยังครับตอนนี้
ผมเกษียณปีนี้เกษียณแล้วก็สบาย
ได้พักผ่อนพอดี
ได้พักผ่อนเดินสบายไปไหนก็สบาย
ตอนนี้ก็ส่งลูกชายเรียน
ลูกชายลูกสาวทำงานอยู่ที่นนทบุรีลูกสาวทำงานก็มาทำงานไอ้คนเล็ก
จบแล้วอันนี้คนเล็ก
อยู่กรุงเทพหมดแหละ
เนี่ย ลูกพอเขาโตมาเขามีหน้าที่เขาก็ไปไง
บรรยากาศหน้างานลูกสาวมาก
ผมมีสวนจออยู่ผมมีสวน
อีหลามาก
ตอนนี้ต้องกลับมาดู
ลูกไม่เอาลูกไม่เอา
นั่นแหละ
ผมบอกลูกพ่อจะขาย
เยี่ยมเยี่ยม มาบัดนี้ให้ผมแน่บัดนี้เจ้า
มาถ่ายอีกไหมถ่ายอายุข้างนี้อยู่ข้างหลัง
เอากล้องเจ้า นี่ละถ่ายรูปแล้วแม่ละ
นี่กล่องยางแจมเลยอ่ะ
ของงามอยู่แต่ ไอ้นั่นบ่ได้ คลิปบ่ได้เสียงแตก ยังบ่ได้เลย
โอ้เช็คเองเลย
หนาวบ่บ้านเฮา
ไม่รู้
หนาวบ่บ้าน
พ่อบ่ปล่อยหอดโซ่ดิ
ประมาณ
แม่โทษแดกแล้ว
ได้
โอ้จองจะเกิดจะให้การลบมันน่ะบอก
โอ้ยจงให้อยู่มื้อนี้พ่อดิจงให้เดี๋ยวพ่อไปกดเอง พ่อสิกดเองเลยมื้อนี้ บ่มื้อนี้พ่อสิกดเองเลย
กดเองอ่ะไม่เห็นคนเหลือ
โอ้ยพ่อบ่ได้กดพ่อไป
โอ้ยพ่อกดตลอดแหละเห็นพ่อยืนเจริญอยู่มองมิกน่ะ
พ่อไปกดถ่ายคลิปกับเพชรโชว์ซื้อ
พ่อไม่เห็น
มื้อหน้านี่จงไว้ให้ดอกมื้อนี้
ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาบ่เคยหอดโซ่แหละจังเทื่อไอ้ไอ้เนี่ย
มื้อแรกนี่แหละพ่อสิจงให้
คือจะล่มมันจะอายคนพะโล
ไปโทษผู้กดผู้เด้ออย่ามาโทษพ่อ
เอาเพชรที่พ่อละเมื่อนั้นกับโอ้ยเปิดโตวิ่งอลังการแต่อันนั้นบ่ขึ้นนะขึ้นแต่อันขึ้นตลกแม่พูดมันอยู่ไหน
บอกพ่อนนท์ไปเดี๋ยวไม่ยุค่าน่ะอ้อยไม่ยุค่าขวดหลายๆไม่บักขามก็ได้ แล้วก็ใบไม่เปียกคุ้มบ่นี่
มหอดละจะเทื่อตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาน่ะพ่อ ที่อันนี้บอกจากใจความรู้สึกของหลาคือมันขาดหยังขาดอันนี้ละ
ว้าวไป พ่อโซ่ตลอดเลย
บ่ฮอดฮอดแต่ล่มน่ะบ่พูดขึ้นแต่ล่ม โอ้ยล่ะจักอีหัวจักอีมือน่ะเนี่ยเป็นแต่อย่างหัวอุ้งอีเพชรบ้านแพงอันนี้หัวแต่บ่ขึ้นขึ้นแต่ล่มพูดได้ยินแต่เสียงแหม
แม่นแล้วพอคนไปมัดที่อีดีเอ็มเนาะ
มวนอยู่บ่ใส่ แม่นแล้วพ่อโจมวนหัวจะหัวโตหลายอย่างแกบ่หัวจะเทื่อ
พ่อดีดอกคนบอกเขาว่าบ่ต้องกดเลย หากดเพียงผู้หญิงผู้เดียวเลย
สุดยอดมาก
ครับวันที่30เราพ่อ
พ่อจะไปเงื่อนหล่ะบ่วันที่
พ่อแม่ของผมเร็วลูกเกินพ่อแม่ วันที่30
มาเห็นแล้ว ขายมาสองไม่ได้จ้างยากหรอกมาริโอมาริโอน้าดุงน้าเด็ด เห็นแล้วเห็นครั้งแล้วสักมือเนี่ย
139 บาทครับ
แม่นครับแล้วก็
โยยมันนิ้นนี่แหละคือสุดแล้ว
น่าเดชบ่เสีย น่าเดชกับ
ฮะ บ่ดีน้ำพอบ่
แกรอมาเนี่ยบ่อยากบ่ดีน้ำผา ไม่ขโมยไม่มีใครขโมยใคร
นั่งรถนั่งเครื่องมา
ไม่เคยเห็นลูกสาว
อันนี้ก็มาจากใต้เหมือนกัน
หนูนครค่ะ
นี่
หนูดูคลิปอยู่นะ
เมื่อกี้พอออกมาจากสุราษฎร์
เมื่อวานหนูก็ดูคลิปนะที่ลูกชายซื้ออะไรมาทำแซ่บๆกันนะ
บอส อันนี้มาจากนครศรี
นครศรีค่ะบอส
มาสายตรงเลย
เอกชัยศรีวิชัยค่ะ บ้านเดียวกัน
โอ้บ้านเดียวกันกับป๋าเอกนะครับ
ป๋าเอกค่ะป๋าเอก
คนใต้มาดูหมอลำนะครับมา
หนูดูคลิปอีหลาทุกวันหนูก็ดูบอสอยู่นะ แต่หนูไม่เคยเห็นตัวจริงบอสเพราะหนูได้สามีคนบอระบือสารคาม
ใกล้กัน
รูปรอนะคนสารคามถ้าไม่รอไม่เอามาเป็นแฟนแน่นอนเลย
อะไรอ่ะก็เลยได้รู้จักแต่ไม่เคยดูหมอลำวงใหญ่ในวันนี้วันแรกถ่ายรูปแต่ว่าคายอ้อดูไป3 รอบแล้ว
ก็จุดเป็นบ่ตายรูปบ่
ถ่ายบอสน่ารักบอสน่ารักไหนอ่ะตามดูค่ะ
ปานใดจังสิมา
ครับ
ปานใด
ปีหน้าครับประมาณขวบเก่า
โอ้ยโดนมาสั่
ตัวจริงหล่อมากเลยนะ
น่านเห็นไหม
YouTube เลยอ่ะ
บ่ทันได้ถ่ายรูปนั่นอยู่เด้
น้องยูทูบไม่ถามเพิ่นยองเขาสิปฏิเสธก็ยังไงได้
เป็น FC
ถ้าเขาบอกโอ้ยไม่หรอกมันก็แรงน้ำใจเด้
ไม่หล่อค่ะบอสหล่อค่ะ
ขอบคุณมาก
หล่อค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ลูกสาวก็สวย
มีโอ้ยเขาใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วกำลังไม่ได้เอามาบทกันเบอร์เดี๋ยวจัดให้
ใส่ลูกสาวเยอะๆเลยนะ
มีรอบนี้มีกันโอ้มีฮาปา
ทางหมอลำผมดูเฉพาะตอนหญิงแค่นั้นแหละ
โอ้
ผมไม่ดู
คือรอบแรกดูยังไม่เข้าใจ
ครับ
ทางอีสานกับทางใต้ไม่เหมือนกัน ต้องไปดูรอบสองรอบสาม
คนใต้ก็ไปดู
วันนี้เป็น
ดูเยอะเลย
ครั้งแรกในชีวิตที่จะได้ดูหมอลำ
ใครอ้อภาคแรกหาดใหญ่
อ๋อ
หาดใหญ่สงขลาดูเยอะเลย คนใต้ดูหนังหมอลำ
ว่ายังเก็บไว้อยู่เลย
นี่
มีคลิปทุกวันรู้จักหมดในวงนี้คือถ้าเอ่ยชื่อรู้จักหมดแล้วเนี่ยเพราะว่าติดตามดูทุกวันอ่ะ ดูทุกวันอ่ะ ดูทุกคลิปอ่ะ
นี่ก็มาทั้งครอบครัวเลย
ไม่รู้ติดอะไร
มากี่คนครับ
ไม่รู้ติดอะไรอีหล่าอุ๋งอิงเนี่ยนางน่ารัก
นั่นแหละเขาเรียกว่าติดไทยอ้อ
เพราะว่าตั้งแต่ฝนตกอ่ะไม่เฉียดมาเลยมินอ่ะ
บอสทำไมลูกสาวน่ารัก
ที่แรก
แล้วก็ฝนตก
ก็ยกเลิกเนาะ
จริงเพิ่งเจอ
แผ่นดินไหวก็ย้ายไปภูป่าไง
ใช่ใช่
ที่บิ๊กซีบางพลีอ่ะไปแต่ได้เห็นน้องแป๊บเดียวเพราะคนเยอะได้เห็นน้องแป๊บเดียว วันนี้เลยไหมหนำใจเลยวันนี้
นี้คงไม่มีฝน
พรุ่งนี้ไม่ต้องตื่น
หนาวมันมาถึงเมื่อเช้าหนาว
ไม่เคยดูวงใหญ่วันนี้
ครั้งแรกในชีวิต
แต่ว่าดูใน YouTube มาดูทุกวันค่ะ
ขนาดแม่เป็นคนอีสานนะเนี่ยแม่ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกที่มาดูหมอลำเลย
ในกรุงเทพนะครั้งแรกในชีวิตค่ะ
โอ้ของเพชรบ้านแพงแน่นอนเลย YouTube เปิดทุกวันเลยค่ะ ดูทุกที่ที่บอสไปเล่นนะ อัปเดตทุกวัน
สาธุนะแม่
หาไม่เจอยันของแม่ติ่งก็ดูนะ
จ้า
ที่กำลัง
ช่องพอนดูทุกช่องอ่ะ มีเวลาก็ไล่ดูเรื่อยๆอ่ะ
จ้า
เดี๋ยวเปิด JO 3เมื่อไหร่คะ เดี๋ยวจะต้องไปเรียนแล้วเนี่ย
โอ้ขณะนี้ยังปวดหัวอยู่เลยครับ
เดี๋ยวจะไปเรียนนะ
ต้องสมองโล่งๆจริงๆ โอกาสดีๆ ก็ค่อยว่ากัน
JO1 JO2 ไงเรา
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี้จะต้องพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
บัตรเหลือป่ะ